สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนมารับชม Infinix นะครับผมเป็นตัว XPAD นั่นเองนะครับผมนะฮะหน้าจอขนาดที่ สิบเอ็ด นิ้วเลยนะฮะตอนนี้รันอยู่บน Android สิบสี่ นะฮะ X O S สิบสี่ เหมือนกันเนาะนะครับตัวนี้นะฮะมาพร้อมระบบเสียงเนี่ยลำโพง สี่ ตัวเลยนะครับเห็นไหมฮะอ่าลำโพง สี่ ตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Helio จี เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับให้ดูเรื่องสเปคก่อนนะครับผมนะฮะราคาเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับความจุเป็น สองห้าหก เลยนะครับนะฮะถือว่าตอบโจทย์เลยในราคานี้นะฮะถือว่าทัชสกรีนไหลลื่นเลยนะครับค่อนข้างโอเคเลยเนาะนะครับพาเพื่อนมารับชมเจ้า Infinix เห็นไหมฮะนะครับผมตัว XPAD นะครับนี่นะครับใช้งานง่ายเลยตัวนี้นะครับการแจ้งเตือนทุกอย่างเนาะนะครับผมนี่นะฮะนะเห็นไหมครับใส่ซิมโทรได้เลยนะครับเพราะว่างั้นนะครับราคาเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับเป็นตัว สี่จี นะตัวนี้นะนะครับก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับใช้งานไหลลื่นเลยใช้งานไหลลื่นเลยนะครับค่อนข้างโอเคเลยเนาะนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับการันตีเลยตัวนี้นะครับราคาไม่แรงเนาะตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า บูธ Infinix นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราถัดมาดูสมาร์ทโฟนเนาะนะครับพาเพื่อนๆมาอัปเดตเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะครับ จี ที ยี่สิบ Pro นะฮะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทนะครับสเปคดีดีไซน์สวยเลยนะครับตัวนี้เป็น ห้าสิบ Pro Plus นั่นเองนะครับ ห้าหกพันสี่ นะครับเป็นสีแดงสีใหม่เลยนะครับผมนะครับอีกตัวนี้ก็เป็นตัว Hot สี่สิบ Pro Plus นั่นเองนะครับดีไซน์สวยเลยนะครับผมราคาที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าบูธ Infinix ของเรานั่นเองนะ